ครับวันนี้เราก็มาดูปากกา lamy นะครับ ถุงเนี้ยนะสีออกครีมครีมนะครับ พอดีโดนแสงอาจจะดูเหลืองไปนิดหนึ่งเนี่ยสีประมาณนี้นะครับครีมครีม นะเป็นถุงของปากกา lamy นะครับ ใครซื้อ 1 ด้ามสีครีมนะครับ ซึ่งเป็นสีรุ่นของ Safari Limited Edition นะครับ หรือ Special Edition เนี่ย lamy เขาจะเรียกว่า Special Edition นะครับ ก็จะได้รับถุงแบบนี้ 1 ด้ามไม่ว่าเราจะซื้อตัวที่เป็น fountain pen หรือหมึกซึมหัวคอแร้งนะครับ หรือปากกาหมึกซึมนั่นเองที่ใช้หมึกหลอดๆนะครับ เราก็จะได้ 1 ถุง หรือเราซื้อ rollerball มันก็ออกเป็นหมึกซึมเหมือนกันนะเนาะแต่ว่ามันเป็นไส้ปากกานะครับ เขียนสวยนะ rollerball นะครับ ก็จะได้เป็น 1 ถุงเหมือนกันนะครับ หรือจะใช้ปากกาลูกลื่นนะครับ ก็จะได้อีก 1 ถุงเหมือนกันอย่างเงี้ย ถ้าเราซื้อ 3 ด้ามเราจะได้ 3 ถุงนะครับ ก็จะมีถุงให้ นะครับ เรามาดูoption ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่2นะครับที่มากับวันแรกออกจำหน่ายก็คือกล่อง lamy เป็นกล่องกระดาษนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มันแลกซื้อได้นะ ราคาบอกในนี้ก็คือเท่าไหร่ 400 กว่าบาทนะครับ 460ไหม460 นะครับ เราสามารถแลกซื้อได้ในราคา 290 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> นะครับ ประมาณนี้วันแรกออกจำหน่ายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงนะครับ เป็น ซองใส่ปากกา เป็นซองหนังอย่างดีนะครับ เป็นซองหนังนะ เราปากกาเสียบนี่ได้ ถ้าเรา อยากจะเสียบหนึ่งด้ามมันก็จะพอดีพอดีนะครับ ใครยัดเข้าไปสองด้ามก็ได้ แต่ว่า มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ ปกติก็จะใส่ด้ามเดียวนะครับ จะมีตรา lamy อยู่ด้านล่าง เป็นตาปั๊มเข้าไปนะครับ เป็นการปั๊มลึกเข้าไปเป็น lamy นะครับ ปากกา lamy เนี่ยนะครับ มันสามารถสลักชื่อได้ ถ้าเราซื้อให้เป็นของขวัญหรือเป็นอะไรก็ตาม ก็สามารถสลักชื่อที่ตัวด้ามได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมว่าสลักแล้วไม่สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของมันนั่นเองนะ ผมเก็บกล่องก่อนนะครับ จะได้ไม่เกะกะมาก อันนี้เราก็จะรู้แล้วว่า option มันมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มาตัวปากกา ตัว Special Edition เนี่ยกล่องมันจะสวยนะเราดูเนี่ยพอชักออกมาปุ๊บเดิมปกติกล่องจะเป็นสีเทานะครับ อันนี้ก็ดีไซน์ของปี 2022 เนี่ย กล่องในเมื่อมันจะมีสตรอเบอรี่กับสีครีมเป็นปากกานะครับสองด้าม ไม่ใช่สองด้ามสิ ออกทั้งหมด 6 ด้ามเลยซาฟารีนะครับ ก็คือเป็นสีสตรอเบอรี่3ด้าม สีครีม 3 ด้ามนะครับนะ มันอาจจะมองขาวๆนิดนึงแต่จริงๆมันเป็นสีครีมนะครับเนี่ย ก็จะมาในกล่องแบบนี้นะครับ Design Made in Germany นะครับก็ผลิตที่ เยอรมันนะครับ ก็จะมีใบรับประกันให้มาด้วยนะครับเวลาใครซื้อ lamy ก็ตามก็จะต้องได้ใบ warranty card นะครับก็จะมีรายละเอียดรุ่นนะ ซึ่งรายละเอียดในนั้นน่ะมันจะมี serial number อยู่ 2 เลขนะครับ เอาไปกรอกใน Lamy Club นะครับใน Line Application นะครับถ้าใครซื้อกับ Lamy Thailand เนี่ยมันจะมีเลขรหัสให้เราไปกรอกพร้อมใบเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ของ lamy นะครับซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ที่ มอบให้กับสมาชิกทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหรือ หลอดหมึกที่เขาแถมหรืออะไรก็ตามลองดูในเว็บไซต์มีบอกนะครับ อันนี้เป็นตัว rollerball นะครับ rollerball เนี่ยนะครับโอ้โหปีนี้สวยจริงๆถือว่าเขาออกแบบมาดีมากๆนะเราดูด้านนอกก่อนนะครับปอกสีครีม หัวสีครีม จุกครีมนะครับขีดเดียวแบบนี้คือ rollerball นะครับ ตูดก็ครีมโอ้นี่ครีมทั้งด้ามจริงๆคลิปก็สีครีม เข้ามาเจอยาง O-ring ก็ครีมนะครับยาง O-ring ก็ครีม หัวครีมหมดนะครับทั้งด้ามจับนะครับด้ามจับนะก็เป็นสีครีมเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไส้นะครับไส้จะเป็นตัว M63 นะครับ M63 ไซส์ M นะครับขนาด M นะก็คือขนาดกลางนะครับ M63 เนี่ยจะเป็นไส้ที่เขียนแล้ว เหมือนหมึกซึมอะนะเขียนแล้วสวยนะครับการเขียนก็จะลื่นพอสมควรมันคล่องมือในการเขียนนะครับแล้วก็มีความสวยงามในตัวหนังสือที่ออกมาเอาโดนนี่เลอะซะแล้ว <laughs> นะครับนี่เลอะจริงๆนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใช้งานก็เลอะอยู่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นตัว rollerball นะครับ rollerball เราเก็บ rollerball ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่เกะกะนะครับ rollerball นะครับ ตัวต่อมา กล่องเหมือนกันนะครับกล่องจะเหมือนกันหมดนะเป็นตรา lamy นะครับสีครีม กับสีสตรอเบอรี่นะครับเพราะปีนี้ออก2ตัวนะครับ ในกล่องก็จะมาเหมือนกันตัวนี้เป็น fountain pen นะครับปากกา หมึกซึมนะ แล้วก็มีใบ warranty card มาเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับหมึกซึมเนี่ย นะ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับทั้งด้ามสีครีมคลิปสีครีม จุกของหมึกซึมจะเป็นหัวบวกนะครับหัวจะเป็นบวกสีครีมเช่นเดียวกันนะครับ สีครีมเช่นเดียวกัน กล้องไม่กลับไม่จับโฟกัสนะ โอเคตูดก็ครีมเหมือนกันนะครับ ด้ามจับก็สีครีมยาง O-ring ตัวนี้ก็สีครีมก็จะมีตัวกันหมึกมาเพราะถ้าเรายังไม่ใช้หมึกเราก็ยังไม่เจาะเข้าไปนะครับ หมึกตัวนี้เราสามารถซื้อตัว converter มาเปลี่ยนได้นะครับก็คือเราสามารถซื้อเป็นตัวหมุนสูบก็ได้แล้วเราก็ซื้อหมึกเป็นหลอดนะครับ ผมชอบแบบนั้นมากกว่าตัวนี้ตัวนี้บางทีไม่ค่อยได้เขียนนะมันทำให้ อุดตันค่อนข้างไวนะครับมันทำให้อุดตันค่อนข้างไวนะ หัว ใส่อะไร <laughs> มันมองยากครับเดี๋ยวนี้มัน หัวเนี่ยเป็นสแตนเลสสีเงินเงินนะครับ หัวเนี่ยสีเงินนะครับ ไซส์ M มองไม่ค่อยเห็น ไซส์ M นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว fountain pen นะครับเป็น fountain pen นะ ก็อย่างที่บอกปากการุ่นนี้จะมี2สีนะครับ สี สตรอเบอรี่นะครับกับสีครีมนะครับที่ออกมาในปีนี้นะมีสตรอเบอรี่กับสีครีมนะครับ ด้ามที่ 3 ตัวนี้ก็จะต้องเป็น ballpoint หรือปากกา ลูกลื่นนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับซื้อของแท้นะครับก็จะได้กล่องแบบนี้นะครับสีครีมเพราะเป็นรุ่น Special Edition นะครับแล้วก็ฝาจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มี Warranty Card อยู่ด้านในนะครับเพื่อจะไปลงทะเบียนรับสิทธิประโยชน์ต่างๆการเป็น member นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ระดับที่เป็น Silver แล้วก็ระดับ Gold นะครับสำหรับ member อันนี้ก็เป็นปากกา ลูกลื่นนะครับหรือ ballpoint นะก็เหมือนกันครับตั้งแต่หัวจดปลายเลยเป็นสีครีมทั้งหมดนะครับรวมถึงคลิปนะครับ นะ รวมถึงคลิปด้วยก็สีครีมสวยงามมากครับรุ่นนี้นะ ปีนี้ถือว่าไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับ lamy นะครับในตัว Special Edition นะครับแต่สำหรับ All Star ที่ผ่านมา ต้นปีเนี่ยผิดหวังนิดๆนะครับแต่ว่าถือว่าการแก้ตัวของ Safari เนี่ยยอมรับได้ในปีนี้นะครับก็เป็นปีหนึ่งนะครับซึ่งออกปากกาสีสตรอเบอรี่และก็สีครีม นะครับเหมาะสำหรับ ซัมเมอร์นี้มากๆนะครับในปี 2022 นะครับยังไงก็ ฝากไว้นะครับทั้งเพจนี้ทั้ง YouTube นี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและเรามีข่าวสารอะไรดีๆเกี่ยวกับเครื่องเขียนชั้นนำต่างๆรวมถึงปากกา lamy เราจะเน้นปากกา lamy ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็สมุดอะไรก็ตามเครื่องเขียนเรามาพบกันที่ YouTube นี้นะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะไปผมย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับมีปากกา3ด้ามก็จะมี กล่องแบบนี้เราสามารถแลกซื้อได้ 3 กล่องเลยนะครับ อันนี้ผมได้มาแค่กล่องเดียวนะครับ แล้วก็ มีถุงนะครับ ซึ่งจะต้องได้มาเซตเป็นแบบนี้นะครับสำหรับปีนี้ ถ้าใครก็ตามที่สะสมนักสะสม ห้ามพลาดนะครับ ของมีตามนี้เลย ก็ลองไปหาดูครับ มีขายหลายสาขานะครับ ตัว Flagship Store เขาอยู่ที่เมกะบางนานะครับ ส่วน จริงๆแล้วเราซื้อได้ B2S สาขาไหนก็ได้นะครับ หรือ Central หรือ ที่ไหนล่ะ มีที่ไหนขายบ้างนะครับ ซื้อตรงกับเว็บไซต์ lamy Thailand ก็ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ